ความเชื่อ เบื้องหลังพิธีเผาศพของชาวอินเดียริมฝั่งแม่น้ำคงคา 35,000 ศพต่อปี สำหรับชาวอินเดียแล้ว แม่น้ำที่ไหลผ่านในดินแดนชมพูทวีป ล้วนมีความเกี่ยวเนื่องกับชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย ซึ่งจำนวนแม่น้ำเหล่านั้น มีมากมายหลายสายได้แก่ แม่น้ำพรหมบุตร แม่น้ำโคทาวรี แม่น้ำยุมนา และแม่น้ำคงคาเป็นต้น แม่น้ำคงคา จะเป็นแม่น้ำสายพิเศษและสำคัญเนื่องมาจากเป็นแม่น้ำแห่งสวงสวรรค์ เป็นบันไดเชื่อมระหว่างโลกพิภพและการกลับสู่ สวงสวรรค์ดังปรากฏตำนานที่หลากหลายพร้อมทั้งเล่าขานทำให้ชาวอินเดีย มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า จนถือเป็นคำขอหรือคำสั่งเสียครั้งสุดท้าย ขอให้ได้มานอนตายที่ ข้างริมฝั่งแม่น้ำคงคา หากไม่เป็นได้ดังที่หวังขอกระดูกซึ่งเป็นของติดร่างกายนี้ได้มาถูกลอยลงในแม่น้ำคงคาเพื่อปลดเปลื้องบาปทั้งปวง ก่อนกลับคืนสู่สวรรค์ตามความเชื่อนั้น โดยเฉพาะ แม่น้ำคงคาที่ไหลผ่านเมือง พาราณสีอุตรประเทศ แห่งนี้เท่านั้น กล่าวกันว่าจำนวนศพที่ถูกหามกันมาในแต่ละวันตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้เมืองพาราณสีซึ่งอดีตเป็นเมืองหลวงของแคว้นกาสี อันเป็นแคว้นโบราณจึงถูกขนานนามว่านครแห่งแสงไฟ เพราะสาเหตุที่ว่าแสงไฟอันเกิดจากการเผาศพ ที่ถูกจุดต่อเนื่องกันไม่มีวันดับ เป็นระยะเวลานานกว่า 5,000 ปี จวบจนถึงปัจจุบัน จนทำให้เมืองแห่งนี้ถูกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เมืองแห่งความตาย ประจักษ์พยานที่ชัดเจนคือ บรรดายาจก วานิพก ขอทาน หรือผู้ไม่มีแม้แต่อาหารจะมาทางชีวิต คนบ้านแตกสลายขาด ชายที่ไม่มีแม้แต่ชายคา คอยป้องกันแดดฝนตลอดถึงความหนาวเหน็บ คนไร้ที่ซุกหัวนอน จนถึงพราหมณ์ผู้คงแก่เรือนเรียกว่าบัณฑิต หรือพราหมณ์มหาศาล ผู้เป็นที่เคารพบูชาของคนทุกวรรณะ พระราชามหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มหาเศรษฐี ข้าบุดีผู้มีเงินทองเหลือเก็บ และใช้ชีวิตอย่างพรั่งพร้อมด้วยข้าทาสบริวารหญิงชาย รวมถึงพระเจ้าพรหมทัต มหาราชผู้ครองเมืองพาราณสี ก็ใช้ริมฝั่งแม่น้ำคงคานี้เป็นฌาปนสถานเช่นเดียวกับคนทั้งปวง ดังที่กล่าวมาแล้ว และในแต่ละปีมีศพไม่น้อยกว่า 35,000 ศพมาใช้สถานที่แห่งนี้ ร่วมกัน พิธีกรรมการเผาศพริมฝั่งแม่น้ำคงคาเป็นพิธีที่เปิดเผยโดยมีสองคาด คาดในที่นี้คือท่าเผาศพนะครับ ที่ไว้ประกอบพิธีคือ ท่ามณิกนิกาคาด และท่าหริจันตคาด โดยเริ่มต้น จากก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายจะจากผู้ตายไปจะประกอบพิธีสำคัญ เพื่อผู้ตายโดยเฉพาะ เรียกว่า คูทาน หมายถึงการทำบุญแก่วัว และ ไวตารณี สำหรับพิธีคูทาน ผู้ที่กำลังจะตายจะถูกโกนผมที่ศีรษะ พิธีจึงมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่า ชโหรกรรม โดยการนำวัวสีดำมา ไว้ข้างกายของผู้ที่เสียชีวิต พราหมณ์จะทำแหวนจากหญ้า สุกุสะ สวมใส่ไว้ที่นิ้วนางของผู้ที่จะเสียชีวิต และจะสวดมนต์ ในขณะนั้นผู้ที่จะเสียชีวิต จะปาข้าวสาร งา ข้าวบาลี เป็นต้นไปที่วัวตัวนั้น เมื่อเสร็จพิธีเบื้องต้นนั้นแล้วจึงประกอบพิธีทักษิณา ให้แก่พราหมณ์ผู้มาประกอบพิธี ความหมายของพิธีเพื่อให้ครูเป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ ถือเป็นพาหนะเดินทางของพระศิวะ การกระทำเช่นนั้นย่อมทำให้บาปหมดไปได้ ส่วนพิธีไวตารณี เป็นพิธีกรรมมีความเชื่อในตำนานว่าเป็นชื่อของแม่น้ำที่จะนำผู้ตายไปสู่ยมโลก ดังนั้น ผู้ที่จะตายจะจับหางวัวสีดำไว้ด้วยมือขวา ในขณะเดียวกัน พราหมณ์จะปาข้าวสาร ดอกไม้ งา ข้าวบาลีเป็นต้น พร้อมทั้งสวดมนต์ และนำร่างของผู้ที่กำลังจะตาย นอนลงบนเสื่อซึ่งทำจาก หญ้ากุสะ และจะมอบน้ำศักดิ์สิทธิ์ ของพระศิวนาถ และของพระการไพรวาให้ดื่ม ภายหลังจากดื่มแล้วเสร็จ เขาจะเข้าสู่ โมกขสะ ก่อนที่จะเสียชีวิตลง หรือบางครั้ง ก็จะให้ดื่มน้ำจากแม่น้ำคงคาเพราะเชื่อว่าจะไปชำระล้างบาปที่ได้กระทำมาให้บริสุทธิ์ได้ และ จะมอบ ใบตุลสีหรือใบกะเพรา เพราะเชื่อว่าจะทำให้ผู้ตายไปสู่วิษณุโลก ที่ประทับของพระวิษณุ รวมทั้งจะมอบแผ่นทองคำให้เพราะเชื่อว่าจะได้ไปสู่ เทวโลก อันเป็นที่อยู่ของเทวดา เมื่อพิธีกรรมทั้งสองเสร็จสมบูรณ์แล้ว ลมหายใจครั้งสุดท้าย ได้พรากร่างกายและจิตวิญญาณออกจากกัน ครอบครัวจะเป็นผู้จัดการกับศพเริ่มจากจะหันศีรษะของผู้ตายไปทางทิศเหนือ ญาติจะห่อร่างกายด้วยผ้าสีสำหรับสตรีส่วนบุรุษจะใช้ผ้าขาวแล้วนำศพวางบนไม้ไผ่ เจ็ดซี่ ไม่มีโลงศพ วางพวงดอกดาวเรืองแล้วเดินไปตามท้องถนนหรือผูกวางไว้เป็นรถ ญาติของผู้ตายจะว่าจ้างผู้อื่นหามหรือช่วยกันหามไปยังคาดเผาศพและกล่าวบทสวด มนต์ตลอดเส้นทางว่า รามนามสัจจะแฮ ซึ่งแปลว่าชื่อพระรามองค์เดียวเท่านั้น ที่เป็นความจริง สิ่งอื่นตายหมด เมื่อศพถึงคาดแล้วผู้จัดการในพิธีเผาศพหากเรียกในศัพท์ภาษาไทยเรียกว่าสัปเหร่อ สำหรับชาวฮินดูแล้วเรียกว่าโดมราชา ถือเป็นบุคคลสำคัญที่สุดสำหรับพิธีนี้เพราะทำหน้าที่เก็บรักษาไฟศักดิ์สิทธิ์อันเกิดจากตำนานที่กล่าวถึง กาลูโดม ผู้เป็นบ่าวรับใช้ของพระราชาพระนามว่าหริจันทร์ แห่งราชวงศ์สุริยะ ซึ่งได้พระราชทานตำแหน่งผู้จุดไฟเพื่อใช้เผาศพแก่กาลูโดม ความเชื่อในครั้งนั้นได้สืบทอดต่อกันมาถึงปัจจุบัน ผู้ที่มีความประสงค์ใช้ไฟต้องเสียค่าใช้จ่ายให้แก่โดมราชา ปัจจุบันตำแหน่งโดมราชาอยู่ภายใต้การดูแลของวรรณกษัตริย์ ตระกูลเจ้าดารี ชาวอินเดียจึงมีความเชื่อที่ว่า ไฟที่ได้จากโดมราชา จะทำให้ผู้ตายเข้าสู่โมกขะอีกวิธีหนึ่งด้วย ก่อนพิธีกรรมเผาศพจะเริ่มต้นขึ้นศพผู้ตายเมื่อมาถึงจะถูกนำไปจุ่มลงในแม่น้ำคงคาอีกครั้งหนึ่ง เจ้าหน้าที่จะนำกองฟืนซึ่งส่วนใหญ่เป็นไม้มะม่วง ซึ่งเตรียมไว้มาจัดวางบนแผ่นปูนแล้วจึงนำศพมาตั้งวางไว้ พิธีกรรมจุดไฟเผาโดยโดมราชา จะทำหน้าที่สวดมนต์ในบท กรรม กันทิ และเดินรอบกองฟืนที่ศพตั้งอยู่3 รอบพร้อมทั้งจะนำไม้จันทน์ น้ำมันข้าวบาลี งาเป็นต้นใส่เข้าไปในกองฟืน พิธีขณะนี้มีด้วยกัน2พิธีก็คือ 1 พิธีทาสัง และ 2 พิธีอัสถังคะ ในพิธีทาสังเป็นการให้10อย่างได้แก่ ข้าวบาเล่ งา แป้งข้าวเจ้า น้ำมันโภชนภัตตา และปัจจมีวะคือผลไม้แห้ง5อย่าง เป็นต้นซึ่งจะนำใส่เข้ากองฟืนเพื่ออุทิศแก่ผู้ตายและพิธีอัสถังคะ เป็นการให้8อย่าง ได้แก่ไม้จันทน์ น้ำมัน ไม้กะเพราเป็นต้น ซึ่งการอุทิศในพิธีนี้แก่ผู้ตาย ไม่ได้มีรูปแบบที่แน่นอนอยู่ที่ดุลยพินิจของญาติในการปลงศพครั้งสุดท้าย เมื่อทุกอย่างดำเนินมาพอสมควรแล้วโดมราชาจะเป็นผู้จุดเผาตรงปากของผู้ตาย เป็นลำดับแรกและบริเวณกองฟืนทั้งหมดเพื่อให้ไฟศักดิ์สิทธิ์ได้ทำหน้าที่ชำระล้างบาป ผู้ตายเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นญาติของผู้ตายเฉพาะผู้ชายเท่านั้น ที่จะอยู่ร่วมพิธีได้จะประกอบพิธีศาสตร์ เป็นการบูชาวิญญาณบรรพบุรุษ ด้วยข้าวบิณฑ์ ก้อนข้าวสุก เพื่อให้ผู้ตายไม่ต้องไปเป็นเปรตเร่ร่อน เมื่อได้รับข้าวแล้วจะได้ไปสู่สุคติอยู่ร่วมกับวิญญาณบรรพบุรุษ ผู้ทำศาสตร์ถ้าเป็นลูกชายจะช่วยให้บิดาพ้นขุมนรก ชื่อปุตตะ พิธีนี้จะเริ่มในวันแรกเมื่อมีผู้ตายก่อนที่จะเผาศพ และวันที่11นับจากวันตายจะทำพิธีใหญ่ดูญาติทั้งหญิงและชาย สายบิดาและ มารดาสืบ ขึ้นไป3ชั่วคน ต้องมาร่วมพิธี ญาติเหล่านี้เรียกว่าสบิน แปลว่า ร่วมข้าวบิณฑ์ หลังจากนั้นทำพิธีเดือนละครั้ง ตลอดไป แล้วจึงเปลี่ยนทำปีละครั้ง ถ้าหากทำพิธีเสร็จแล้ว ข้าวของเครื่องใช้ จะต้องทิ้งในแม่น้ำ หรือโคนต้นโพ พิธีเผาศพ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาจะถือเป็นอุบายให้ผู้ศึกษา สามารถบรรลุถึงธรรมได้ดีดังที่อาจารย์สันติตรี รักกุล ท่านเรียบเรียงไว้ว่า คนทุกคนไม่ว่าเด็ก ผู้ใหญ่ เป็นพาล เป็นบัณฑิตมั่งมีและขัดสน ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า ภาชนะดินทุกชนิดที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งสุก และดิบ ล้วนมีความแตกสลายเป็นที่ฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็ฉันนั้น